เชิญพบกับสี่ไอดอลสุดคูลจากเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ ผมจะมาสอนแต่งตัวให้กับทุกท่าน เมื่อพร้อมแล้วไปชมกันเลย เอาเลยครับก็สวัสดีน้องๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับพี่กันอีกแล้วผมพี่เบสนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่จะมาสอนแต่งตัวเป็นตัวละครนะครับ ผมจากเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับผมซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสี่ตัวละครหลักด้วยกันนะ ซึ่งทั้งสี่ตัวละครเนี่ยมีเขาเรียกอะไรมีบทบาทกับในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือเป็นไอดอลเป็นดาราเป็นนักแสดงนะครับ ทั้งสี่คนเลย คนแรกเนี่ยก็คืออย่างแน่นอนเลยก็คือเป็นไอจังทุกคน <laughs> ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักไอจังนะครับผมไอจังก็คือเป็นไอดอลที่ดังที่สุดแล้วนะครับในเรื่องเนาะแล้วก็มีลูกของไอจังด้วยนะก็คือรูบี้จังนะครับแล้วก็อความารีนคุงนะครับต่อจากนั้นก็จะมีเพื่อนของรูบี้และอความารีนก็คือคานะจังด้วยนะครับผมแถมให้เนาะก็มีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับผมที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปแจกโค้ดเสื้อผ้าเนี่ยผมฝากน้องๆนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์เนาะนะคลิปนี้ผมขอเออสักพันไลค์ได้ไหมครับอ่ะถ้าถึงพันไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนต่อเลยนะครับว่าใครอยากให้ผมทำเรื่องอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมจะทำให้นะครับถ้าถึงพันไลค์นะโอเคครับขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะอ่ะผมว่าน้องๆคงจะอยากรู้กันแล้วแหละว่าโค้ดเสื้อผ้าเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไอจังก่อนเลยแล้วกันครับผมซึ่งไอจังเนี่ยบอกเลยเป็นตัวละครหลักนะครับมีคนเรียกร้องเข้ามาเยอะมากเพราะงั้นแล้วรอช้าไม่ได้ครับ <laughs> ไอจังตัวแรกจริงๆพี่เคยทำคลิปแยกไว้แล้วครับผมสำหรับไอจังนะครับเคยทำสอนไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครเคยดูแล้วก็นะครับข้ามไปก็ได้ไปดูตัวละครอื่นนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็ดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะผมสำหรับตัวแรกไอจังเริ่มแรกนะครับผมพี่ขอแนะนำให้น้องๆเนี่ยทำการเปลี่ยนโมเดลตัวละครครับผมเป็นตัวประมาณแบบนี้ก่อนนะครับก็คือเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับนะเป็นตัวละครผู้หญิงแบบนี้เลยเพราะว่าร่างมันจะ เขาเรียกอะไรอะหุ่นเพรียวนิดนึงนะครับหุ่นแบบ slender นะครับแต่ถ้าเป็นหุ่นแบบสี่เหลี่ยมเป็นทรงผู้ชายอะมันจะแปลกๆนิดนึงแต่มันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละก็จะดูแบบ เขาเรียกอะไรตัวผู้หญิงเวลาเราแต่งออกมามันจะดูแบบอ้วนๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็จะประมาณนั้นแหละทุกคนก็ให้เราใช้เป็นตัวผู้หญิงดีกว่านะสำหรับน้องๆที่อยากจะแต่งให้มันน่ารักอะนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่โค้ดเลยดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมสำหรับไอจังเพราะว่าเราเคยสอนไปแล้วนะครับอันแรกครับผมจะเป็นใบหน้านะครับของใบจังนั่นเองก็คืออ่ะเขาเรียกอะไรกระพริบตาข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มีตาเป็นประกายปิ๊งๆนะครับรหัส หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หก สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ครับและต่อไปครับผมเป็นทรงผมสีม่วงของไอจังครับผมแล้วก็มีริบบิ้นก็เรียกว่าโบรูปกระต่ายด้วยนะครับรหัส หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สอง หนึ่ง สี่ ห้า ครับต่อไปจะเป็นเสื้อไอดอลนะครับของไอจังนะครับ หนึ่ง สาม สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า สี่ ครับต่อมาเป็นกระโปรงไอดอลนะครับ หนึ่ง สาม สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด ครับต่อไปนะผมจะเป็นโบอันใหญ่ใครจะใส่เพื่อให้มันเด่นก็ได้หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้ผมถ้าใครไม่ใส่ก็ นะครับกดออกไปนะครับกดเอาออกไป <laughs> ผมขอไม่ใส่แล้วกันเพราะว่าอยากให้มันโชว์ริบบิ้นโบลูกกระต่ายนะครับเพราะว่าเหมือนไอจังมากกว่านะครับเหมือนในการ์ตูนนะต่อมาครับผมเป็น emotion แบบเขาเรียกอะไรอะ ว้าวตกใจอะไรประมาณนี้นะครับนะผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันคือ emotion อะไรนะครับก็รหัส เก้าหกแปดหนึ่งหกสองหกศูนย์สามหก ครับต่อไปเป็นไมโครโฟนสีชมพูนะครับ หนึ่งสองสี่สองหนึ่งเจ็ดสองเก้าศูนย์แปดแปด ครับต่อมาครับผมจะเป็นกลีบเสื้อนะครับทางฝั่งด้านซ้ายของไอจังนะครับด้านซ้ายของผมด้านขวาของไอจังนะครับก็คือตรงนี้นะครับรหัส หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าสามสองสี่เก้า ครับอ่ะต่อไปก็เป็นกลีบเสื้อทางฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับรหัส หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสามหกสองห้าหนึ่ง ครับและต่อไปเป็นตกแต่งเล็กน้อยครับผมเป็นดาวเปล่งประกายระยิบระยับด้านหลังของไอจังนะครับผมเพื่อเพิ่มความเป็นไอดอลขึ้นไปอีกนะครับรหัส หกแปดศูนย์แปดห้าแปดเจ็ดสามสี่แปด ครับโอเคครับผมเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นไอจังนะครับใน Brookhaven ได้แล้วล่ะค่ะทุกคนเป็นไงน่ารักไหมเดี๋ยวขอกดผมขอกดท่าสักท่านึงนะครับนี่นี่ท่าเต้นเป็นไงนี่ไอจังโยกย้าย <laughs> น่ารักมากทุกคนดูดิเออนี่ไงไอจัง นะไอจังทำอะไรดีทุกคน ทุกคนอยากให้ไอจังทำอะไรกระโดดเชียร์แล้วกัน <laughs> ไอจังปรบมือเอ้ยยกมือ ดีต่อมือนี้ไอจังหัวเราะอะฮิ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  เออไอจัง bye bye ค่ะทุกคน <laughs> น่ารักไหมโอเคครับเดี๋ยวมาต่อที่ตัวต่อมาเลยแล้วกันครับผมขอเป็นรูบี้จังต่อเลยแล้วกันนะครับมาที่รูบี้จังครับผมทุกคนก็รหัสนะครับมาอันแรก หนึ่งสามหนึ่งหกแปดหนึ่งห้าสองเจ็ดศูนย์สาม ครับอันนี้จะเป็นใบหน้าของรูบี้จังนะครับผมต่อไปครับผมเป็นทรงผมของรูบี้จัง รหัส หนึ่งสามหนึ่งแปดห้าเก้าหกสี่หนึ่งสี่สอง ครับต่อไปเป็นเสื้อนักเรียนของรูบี้จังรหัส หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสามศูนย์สี่ ครับและต่อมาเป็นกระโปรงนักเรียนนะครับของรูบี้จังนั่นเองรหัสนะครับผม หนึ่งสามหนึ่งเก้าแปดสามสี่สี่สามสี่แปด ครับและต่อไปเป็นคอปกเสื้อครับ รหัส หกสองศูนย์หนึ่งห้าแปดเจ็ดแปดสามสี่ ครับต่อมาเป็นดาวตกแต่งเล็กน้อยข้างๆรูบี้จังนะครับผมรหัส หกเก้าเก้าห้าหกสองสามเจ็ดสามสอง ครับโอเคครับทุกคนเพียงเท่านี้คุณก็สามารถกลายเป็นรูบี้จังได้แล้วครับผมลูกนะครับลูกแฝดของไอจังนั่นเองอู้ ก็เดี๋ยวกดท่ายมันน่ารักหน่อยนี่ไง รูบี้จังมาแล้วค่ะ เป็นไงน่ารักไหมรูบี้จังน่ารักมากทุกคนดูดิ อย่างเหมือนอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปกันที่ตัวต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับอความารีนพี่ชายฝาแฝดของรูบี้จังนั่นเองอความารีนครับโค้ดแรกนะผมจะเป็นทรงผมเนาะก็รหัส หนึ่งสองหกเจ็ดสองสองสี่สี่ศูนย์สามเจ็ด ครับต่อมาครับผมเป็นใบหน้าแล้วก็ดวงตาเปล่งประกายสีฟ้าของอความารีนนะครับผมรหัส หนึ่งสามหนึ่งหกแปดหนึ่งสามหนึ่งสามเก้าเจ็ด ครับต่อไปเป็นเสื้อนักเรียนนะครับผมรหัส หนึ่งสามหนึ่งแปดศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดหกแปด ครับและต่อมาครับผมเป็นกางเกงนักเรียนรหัส หนึ่งสามหนึ่งแปดศูนย์แปดแปดสองหกแปดสาม และต่อไปเป็นคอปกเสื้อเช่นกันครับรหัส สี่แปดเจ็ดห้าสี่สามหกหกเก้าหก ต่อไปเป็นดาวระยิบระยับเล็กๆน้อยๆนะผมข้างๆอะความารีนนะผมเพื่อเพิ่มความเป็นชายหนุ่มหล่อนะครับ <laughs> รหัสหกเก้าเก้าห้าหกสามสองสี่สองห้าครับ เรียบร้อยครับผมเพียงเท่านี้คุณก็สามารถกลายเป็นอะความารีนพี่ชายสุดหล่อเท่ของรูบี้จังได้แล้วล่ะครับทุกคนกดท่าไหนดีเพื่อเพิ่มความเท่สวัสดีครับผมอะความารีน เฮ้ยสวัสดี <laughs> ทำไมต้องทำเสียงหล่อไม่เข้าใจเลยทุกคนเอออะความารีนหล่อไหมทุกคนนี่พี่ชายที่คอยปกป้องน้องสาวนะครับโอ้โหโคตรหล่อเท่พี่ถ้าพี่จะหล่อเท่ขนาดนี้พี่ไปเล่นหนังเลยไหมฮะเฮ้ยไปเล่นซีรีส์สักเรื่องอะไรเงี้ยได้อยู่นะและต่อไปครับทุกคนมาต่อกันที่สาวสวยผู้ที่มากด้วยความสามารถอัจฉริยะแห่งการแสดงนะครับผมเก่งมาตั้งแต่เด็กนะครับผมคานะจังนะครับมาเลยครับผมเสื้อนะครับรหัสโค้ดแรกเลยก็คือ หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสามศูนย์สี่ ครับต่อไปจะเป็นกระโปรงนะครับรหัส หนึ่งสามหนึ่งเก้าแปดสามสี่สี่สามสี่แปด ครับต่อไปเป็นคอปกเสื้อ หกสองศูนย์หนึ่งห้าแปดเจ็ดแปดสามสี่ ต่อมาเป็นทรงผมอันแรกนะครับผม หกสามสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด และก็เป็นทรงผมอันที่สองครับรหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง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 หกเจ็ดสี่ ครับต่อไปจะเป็นหมวกของคานะจังนะครับ หนึ่งสามสี่สามสามหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสามหก ครับและอันสุดท้ายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมตาของคานะจัง เจ็ดสองเก้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่หกเจ็ดสอง ครับเรียบร้อยครับผมเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเล่นเป็นคานะจังใน Brookhaven ได้แล้วครับเป็นไงครับผมอัจฉริยะแห่งการแสดงไอดอลสาวเพื่อนของรูบี้จังและอความารินคุงวู้ เดี๋ยวขอจัดท่าเต้นให้น้องคานะจังหน่อย นี่ต้องท่าอย่างนี้เลยย่อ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 ลำวงเวียนคกนี่นี่ท่านี้สุดยอดเป็นไงคานะจังมาแล้วค่ะ <laughs> ชอบไหม เออก็ครบแล้วครับผมสำหรับการแต่งตัวเป็นตัวละครจากเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับผมสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อๆไปถ้าเกิดว่าน้องๆอยากให้ผมแต่งตัวสอนแต่งตัวเนี่ยจากเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะผมกดไลค์คลิปนี้ด้วยใครที่ดูคลิปพี่แล้วเนี่ยรู้สึกชื่นชอบนะผมและยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะหวังว่าน้องๆจะชอบกันนะครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า ยูฮู ขอให้สนุกนะครับน้องๆ